สวัสดีครับ ไม่ค่อยมีเวลาลงให้นะครับ วันนี้มีลาวพัฒนา เดี๋ยวลงลาวพัฒนาให้พร้อมฮานอยนะครับผม ชัดเนาะ พร้อมฮานอยนะครับ อย่าลืมเพจนะครับ ไปกดติดตามเพจเข้าห้องวีกันนะครับทุกท่านนะ พร้อมมีที่แทงนะครับ เพจอภัยนะครับทุกท่านนะ เลขเด็ดนะครับ search เข้าไปดูได้นะครับ วันนี้วันที่สิบเก้า กค <coughs> เอาสามนอยก่อนนะ เป็นชุดรวมนะครับ เป็นชุดรวม เดี๋ยวก็จะฟันให้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะลงให้ประมาณ หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ชุด เก้า สิบ ชุดนะครับ เดี๋ยวก็จะวงให้นะ สามนอย พร้อมลาวพัฒนานะครับ วันนี้วิ่งรูดของเราก็จะเป็นสองกับห้า เข้าทุกวันนะครับ เข้าทุกวันนะ เมื่อวานก็ใครรูดเจ็ดวิ่งเจ็ด ได้ทั้งวันเลยนะครับ สองห้านะครับ พันสองนะ อย่าลืมเลขกับหัวนะครับ หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะครับ ชอบกับหัว หกสอง นะครับ สองสาม หนึ่งเจ็ด เดี๋ยวจะลงให้แบบนี้นะ เจ็ดห้า สามหก สำคัญนะครับ หก ต้องกลับหัวเป็นเก้านะ ศูนย์เจ็ด แปดห้า หนึ่งแปด ก็หนึ่งสี่ นะครับ สามตัว สามตัวลงให้สี่ชุดแล้วกันนะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ เก้าสองสาม แปด สามหก เก้าห้าห้า นะครับ ไปดูฉบับเต็มนะครับ ไปดูไลฟ์สดนะครับ กดติดตามเพจนะครับผม ตัวฟันของเราก็วันนี้ก็จะมี หกสอง แล้วก็ สามสอง นะครับ สามหก หนึ่งเจ็ด นะครับ <coughs> สามนอยนะครับ รูดสามนอยนะครับ รูดสามนอย ขออนุญาตขีดแบบนี้เลยเนาะ ก็ ลองดูนะครับเป็นแนวทางนะครับแนวทางมีเวลาก็จะมาลงให้เรื่อยๆนะครับ มีเวลามาลงให้เรื่อยๆลาวพัฒนานะ แปด เก้าสิบ เดี๋ยวลงให้แปดชุด เหมือนเดิมแล้วก็จะฟันให้นะครับฟันให้สามชุดนะครับเหมือนเดิมนะ งวดที่แล้วมาสามตัวนะครับมาสามตัวแตกสามตัวแล้วก็เข้า บนศูนย์สามตรงๆนะครับงวดที่แล้วนะ ใครได้บ้างนะครับลองตามดูนะครับเป็นแนวทางให้นะครับเป็นแนวทางให้ วิ่งรูดนะครับสี่กับเจ็ดนะครับ วิ่งรูดสี่กับเจ็ด นะครับลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สิบเก้านะครับ ก็จะมี สามสี่นะครับสามหก เป็นแนวทางนะครับสามเจ็ด ก็เจ็ดห้า นะครับ สี่หก สี่เจ็ด หกเจ็ด เจ็ดหนึ่ง นะครับแค่นี้พอ นะครับ มาดูตัวฟันของเรานะครับตัวที่ชอบนะ ก็จะมีอยู่สามเจ็ดนะครับทุกท่านนะ หกเจ็ด นะครับ แล้วก็เป็นสี่เจ็ด ใครชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับเดี๋ยวสามตัวเดี๋ยวลงให้เลยนะครับสามตัว หกสองสาม สองสามเจ็ด นะครับ เจ็ดสี่สาม ศูนย์สี่ห้า ขอหกชุดพอนะครับ แล้วก็สี่ หกเจ็ดชัดเนาะ ที่จริงมีหนึ่งสี่ศูนย์สี่ศูนย์มีนะครับไม่ได้ลงให้นะ หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบเก้านะ ขอทุกท่านปังๆ นะครับ เป็นชุดรวมของสามนอยวันนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นลาวพัฒนา นะครับ ใครชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นนะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางให้ นะครับ เป็นแนวทางให้ ขอทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ